สวัสดีค่ะโหลดแอป Weverse กันหรือยังคะ วันนี้สี่สาว BLACKPINK จอยเข้าร่วมแอปพลิเคชันกับทาง Weverse เป็นวันแรกเลยนะ ซึ่งตอนนี้แอดมินก็ยังสมัครไม่ได้เลยค่ะทุกคน ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมถึงมาติดขั้นตอน verify email คือมันไม่มีเมลส่งเข้ามาในอีเมลเราเพื่อให้กดยืนยันอะมันก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปดูคอนเทนต์ต่างๆได้ อันนี้ก็กดจนมือหงิกแล้วนะคะ ก็เลยต้องเซฟรูปจากเพื่อนๆในทวิตแล้วก็ในจีมาวีสี่สาวกันก่อน มีบทสัมภาษณ์ทักทายแฟนๆ พร้อมเชิญชวนให้แฟนๆ เนี่ยมาเล่นแอปนี้กันด้วยกับ Welcome Message จากสี่สาว BLACKPINK ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเด็กๆทุกคนเลยทั้งพี่ซูน้องเจน น้องแฉงแล้วก็น้องลิสคือน่ารักกันมาก หน้าโคตรเด็ก แล้วก็คือผ่านไปเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่า BLACKPINK in Weverse ก็มีผู้ติดตามทะลุ ห้าแสน คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เออ เลิศอยู่นะสมเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งจริงๆค่ะอ๋อแล้วก็ใดๆวันนี้แฟนๆ น้องลิสได้เห็นผมสีบลอนด์ทองมี curve ของน้อง LISA แบบเต็มๆกันแล้วด้วยนะ ซึ่งถ้าถามตัวแอดแอดชอบมากเพราะว่าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ทรงนี้ไม่แก่เหมาะกับน้องดี ซึ่งคิดว่าเราน่าจะได้เห็นลุคนี้ด้วยในโซโล่อาจจะเป็นลุคหนึ่งใน เอ็ม วี ก็ได้ แล้วก็คนแรกค่ะที่ได้เข้ามาทักทายเหล่าแฟนๆ ก็คือน้อง JENNIE นั่นเอง มีรูปน่ารักน่ารักของน้อง JENNIE กับหูมิกกี้ที่น่าจะไปถ่าย Summer Diary ของปีนี้มาฝากเหล่าบิงคือด้วยนะคะ แล้วก็แอดคิดว่าสาวๆ น่าจะกำลังเรียนรู้แอปพลิเคชันเพื่อที่จะพูดคุยกับแฟนๆ อยู่นะอ่ะยังไงเดี๋ยวรอดูกันต่อไปค่ะว่าใครจะมาทักทายแฟนๆ เป็นคนต่อไป ทีนี้มีภาพสวยๆ ของสี่สาว BLACKPINK จาก The Movie มาฝากด้วยนะคะ น่าเสียดายมากที่สถานการณ์ในประเทศไทยทำให้ไม่สามารถติดตัวไปชมสี่สาว BLACKPINK ในโรงภาพยนตร์ได้ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าภาพจาก Photoplay Secret Kiss ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้คนที่จองตั๋วหนังสามารถเป็นรูปตั๋วหนังเป็นรูปของสาวๆ BLACKPINK คนใดก็ได้ ซึ่งภาพทุกคนสวยมากเลยนะคะ คือตั๋วทำออกมาดีมากเลย เอาจริงๆหนังยังไม่ดูตอนนี้ก็ได้ แต่แอดมินก็อยากได้ตั๋วมาเก็บไว้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกสาวในผมบอลลูกนี้คือได้ใจมากเวอร์ แอดมินชอบมากๆเลยสำหรับรูปภาพภาพนี้ของน้อง LISA นะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินขอเอาความเคลื่อนไหวของสาว BLACKPINK มาฝากให้ทุกคนรับชมกันไว้เพียงเท่านี้กันค่ะ